สวัสดีครับมีกับผมRitwinterZ ซึ่งวันนี้มีกับผมในเกม Harry Potter ใช่ดิเป็น Lego พอดีโปรแกรมอัดไม่ทำงานเลยก็ต้อง New Game ไปเลย คนที่ก็รู้ว่าใครไม่ต้องบอก มาแล้ว โอ้ แอกริดนั่นเอง อ๋อ เอาเด็กมาส่ง โอเค เด็กที่มีรูปแผลเป็นสายฟ้าอยู่ ตรงหน้าผาก อ๋อ Tap the screen use it pad ขออภัยครับ ไม่ถนัดว่ะ ขอเปลี่ยนระบบการควบคุมสักครู่อะ ลดเสียงนิดนึง เวอร์นอน เดอร์สลีย์ ฉันมีงานให้แกทำนะไอ้หนู ฉันต้องการให้แกไปหา ของขวัญของดัสลีย์ให้หน่อย โอเค มี quest นี่ให้คุยได้ หาของขวัญฉันให้เจอนะแฮร์รี่ เดดัสลีย์เป็นพวก อ๋อ มีตัวละครใหม่ แตะที่ตรงนี้ โอเค ขึ้นไปข้างบน ฉันเจอของขวัญของเธอแล้วนะ ลูกกระ แม่จ๋า ปรับเป็นแฮร์รี่ ถึงเวลาแล้ว บุรุษไปรษณีย์จะส่งจดหมายวันนี้ ออกไปเช็คหน่อยเร็ว ได้มาแล้ว ฮอกวอตส์ อะไรเอามานี่ อ้าว เหมือนในหนังเปียบนะ เฮ้ย เข้าห้องใต้หลังคาซะ จดหมายมาส่ง โอ้ย อันนี้ก็แดกอย่างเดียวเลยเดอรี่ โอ้โห ถึงต้องย้ายบ้านเลยทีเดียว เหมือนในหนังอ่ะ ดูมันพาย โอ้ ย แฮกริด จดหมาย เรียบรี่คลาวดอน โอเค โอ้ด้วยจิตวิญญาณของฉัน นี่ Harry Potter นี่ล่ะ ลูกค้าของฉันอยากจะ เจอคุณอยู่พอดีทำไมไม่ทักทายเขาหน่อยล่ะ อ๋อแนะนำตัวเอง ยินดีต้อนรับกลับมาคุณพอตเตอร์ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ฉันพูดคำไม่ได้ ยินดีที่รู้จัก แฮร์รี่นี่ศาสตราจารย์ ควยเรล ถูกไหมว่าไม่ได้ดู Harry Potter นานแล้ว ดอริส คอกฟอร์ด คุณพอตเตอร์ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเราได้เจอกันอีก เยี่ยมมากแฮร์รี่ ไป แตะที่กำแพงนั่นด้วยร่มของฉันฉันจะเปิดทางออก แต่ฉันทำดีกว่าเพราะเธอไม่มีไม้เท้าเลย ง่ายฮะปริศนานี้ เออ ยินดีต้อนรับแฮร์รี่ นี่คือ เดียกอน ไดกอนแอลลี่ ดูรอบๆนี่สิ โอ้ อันนี้คือ shopkeeper อ๋อช่วยฉันจับหนูได้หรือเปล่าเนี่ยมันหนีออกไปหมดเลย หนูเหรอหนูเหรอฮะ หนูเหรอ3ตัวแล้ว ทั้งหมด6ตัว อ้าว เออนั่นแหละ ครบหมดแล้ว เราควรกลับไปให้เจ้าของเขานะ โอ้เยี่ยมมากเลย ตอนนี้มันจะซ่อมกรงได้สักที โอ้ยได้หมวกมา โอเค ลิบินัส แฮกริด ถึงเวลาที่ไปหากริงกอตแล้วแฮร์รี่ ไปหากริงกอตกันนั่นเอง แต่ชื่อแต่ละชื่อมันเรียกยาก เรียกยากมาบอกเลย ไปธนาคาร เอาเด็กมาฝาก ทักทาย Harry Potter กุญแจ ธนาคารกอบบิน ดูมัน เหี้ย ลิบินัสแฮกริด ไปเนื้อเรื่องต่อ กำลังเจ้มจน ตรงนี้อยู่ในห้องเก็บ ยินดีต้อนรับสู่กริงกอต คืออยากจะไป ปลดล็อกวาล์วที่687ใช่ไหม ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ จะแสดงมันให้เห็นเอง อ๋อต้องใช้ตัวที่แข็งแรงแฮกริดไง เออ แล้ว The Using Goblin แล้วกริพุก อ๋อ อันนี้ต้อง อธิบายไม่ถูก คือเราต้องคือให้ลูก เห็นแสงไฟที่อยู่ตรงนี้ครับคือให้ ลูกบอลไอ้เนี่ยไอ้กลมๆมันนั่นน่ะอยู่ฝั่งนู้น ใช่ไหมนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง แปลได้บางคำ หมุน กอบบิน หมุนตามนี้เลย ไฟไปทางไหนก็หมุนตามทางนั้นแหละครับ ฟันเฟืองมันจะหมุนไม่ได้ถ้ามันไม่มีไฟ เห็นไหม ขยับตามไฟเห็นไหม ให้ลูกกลมๆมันไปถึงฝั่งนู้นให้ได้ อธิบายไม่ถูก Harry Potter นี่ไง โอ้ ดูซะก่อน โอ้โหมีบันไดตรงนี้ด้วย แฮกริด ดัน ดัน เอ้ย เปิดแล้ว ไปวาวที่687เรามีกุญแจอยู่แล้ว โอเค ผ้าศิลาอาถรรพ์นะ ไปหยิบมันมาสิแฮร์รี่ อุ้ย เกิดมาก็มี ไปพี่ดากอนแอลลี่ดีกว่า ยังมี อะไรที่เธอขาดหลายอย่าง ตัวลิขสิทธิ์ไหมวะ ของ Warner Pictures มาเล่นเลยเนี่ย กิฟฮุก เนื้อเรื่องต่อเลย ทีนี้ต้องการไม้คาถาอยู่ ให้ไปหาโอลิวันเดอร์ โอ้ ร้านไม้เท้า ไปซื้อไม้กายสิทธิ์ ซื้อไม้กายสิทธิ์ อ๋อ คุณพอตเตอร์ ชื่นหยิบคาถา โอ้ คาถาอะไรเนี่ย อ๋อ ให้ทำลายกระถาง กด B โอ้ พระเจ้า ยังมีอีกอันที่อยู่ข้างบนนั่นนะ อยากจะให้ลอง แล้วก็มาใช้อีกรอบนึง ไม้ที่ทำจากขนนกฟีนิกซ์ ไม้ที่ทำจากขนนกฟีนิกซ์ จำได้ ร้านเขาพังเละนั่น นั่นแหละ คืนคาถาอีก2อันให้ฉันด้วยนะคะ ไม่ได้คาถาแล้ว อ๋อ ซื้อหนังสือเวท ทำลาย กด B ถ้าไม่รู้ว่าปรับยังไงก็กดตรงนี้ กด on ไว้เลย หนังสือสัตว์ประหลาด ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ๋อหนังสือมันปนกัน รีเปโซ่ เรียงหนังสือ เรียงบันได รีเปโซ่ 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 ปีบหนังสือสักเล่มหนึ่งสิ ได้หนังสือแล้วเรียบร้อย เยี่ยมมาก เหลือแค่ล็อบอย่างเดียว ล็อบนี่อะไรอ่ะ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ หนังสือสัตว์ประหลาดหนังสือมันออกมาได้ แล้วก็กำจัดมันซะ โอ้ย เยี่ยมมาก Harry Potter ดูนี่สิ เราซ่อมมันได้หรือเปล่าล่ะฮะ ไม่ใช่ซ่อมดิเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยง หรือเปล่า ไม่ค่อยได้ดู ดี อ๋อ ซื้อชุด ไม่ได้ซื้อนก เฮ้ย มาดามมาคิน โอเค ชุดเหรอ อ๋อ ได้แล้ว ดูดีมากเลย ไปคุยกับ พอดีเป๊ะเลย อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งจะมีของขวัญให้ Happy Birthday Harry Potter ก็คือ นกฮูกของเธอ อ๋อ เมื่อ อ๋อ ไว้หาไอเทมลับ แตะที่ไอคอน ถ้าเกิดมันกับ อ๋อ หา Hidden Object ไอเทมที่ซ่อนอยู่ มันจะสอนให้เราใช้นกฮูกไง เห็นนกฮูกไหมฮะ ถ้าเกิดทำหน้าตาโตแล้วมันก็กระพริบอย่างนี้ แตะที่นกฮูก เราเจอไอเทมลับ โอ้ อิฐแดง กลับฮอกวอตส์ได้แล้ว ฮอกวอตส์ได้แล้ว ไปฮอกวอตส์ได้แล้ว ภาคศิลาอาถรรพ์นะ ยังปีแรกอยู่ งอ ได้ท่าไหม แฮร์รี่เวอร์ชันฮอกวอตส์ เนื้อเรื่องต่อเลย ชานชาลา ชานชาลาเศษ3/4อ๋อ ไปเถอะ ลอน ชานชาลาเศษ3/4อ่ะ มีแต่พวกพ่อมดแม่มดเท่านั้น โอ้ อ๋อ มีเด็กนักเรียนบางคนบางกลุ่มทำของหายอ่ะ ก่อนจะขึ้นรถไฟช่วยหาหน่อยสิ รถไฟจะออกแล้ว ช่วยเหลือพวกเด็กนักเรียน ฉันทำตั๋วหายอ่ะ หัวโต โทษครับผม รู้เท่าไม่ถึงการ เด็กทำของหาย เฮ้ยลำบากกูอีก โอ้เดี๋ยวสัมภาษณ์ฮอกวอตส์ ประกอบ ทำลายซะ เว้นแค่เวทเดียวเล่นๆไปก่อน อะไรไอเทมลับ เยี่ยมเลย การไปฮอกวอตส์ครั้งแรกของฉัน Lost Ticket ขอบคุณมากเลย เริ่มเลยออกเดินทางได้ อุ้ย ขึ้นรถไฟปูนปูน เฟร็ด วิสลีย์ พี่ของรอน เริ่มเรื่องใหม่ ชายชราแล้ว ขึ้นเรืออีก โห ดูหอกวัดนี่ซะก่อน เดโกมาฟอย กินอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตา อ๋อ ตอนเลือกห้อง เรเวนคลอ กริฟฟินดอร์ ผู้ถูกเลือก กริฟฟินดอร์ กริฟฟินดอร์ เฮ้ย ศาสตราจารย์ที่มีสองอวัยวะเพศ ดัมเบิลดอร์ <laughs> แฮร์รี่ อ๋อ อยู่ห้อง อ๋อ เราอยู่กริฟฟินดอร์ เอ้าเปิดไม่ได้เลยวะ ลีจอแดนสวัสดีฉันลีจอแดน ฉันชอบควิดดิช หาเมกะโฟนฉันให้หน่อยสิ โอ้ เป็นกล่องให้กูอีก นี่ไงเมกะโฟน เก็บเมกะโฟนของฉัน เนวิลลองบอททอม ย่าของฉันน่ะ กบอ๋อ หากบ ไปโทษ ขวาง กิเกิดเกอ เออ เออกบกบ ได้กบแล้ว ไฟไม่ใช่กบดิเรียกคังคก กบต้องฟอกโทษแปลว่าคังคกเออ ขอบคุณมากเธอคือเนเวอร์ลิเบอร์ทอม ยินดีที่ได้รู้จัก แน่นอน เราไปโรงเรียนสอนเราไปห้องเรียนสอนเวทพลังเวทกันเถอะ อ๋อไปคุยกับเพอร์ซี่ มาเลยทั้งสองคนได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้ว อ๋อ อ๋อรอนวิสลีย์ใช่นี่อะไร หุ่น อะไรวะเนี่ย เฟรดบอกฉันว่า พวกนี้คือ พวกคาเมลอน มันซ่อนอยู่ในสิ่งของแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกชุดเกราะ ผีหนังสือ หนังสือ นี่การไปเรียนแต่ละครั้งนี่กูต้อง <laughs> ฆ่าพวกอะไรนี้ให้หมดก่อนหรือไงเนี่ย ไม่มีนะ เร็วเข้าได้เวลาเรียนแล้ว นั่งลง วิชาที่จะสอนก็คือ การยกของ วิงการเดียมเลวิโอซ่า อ๋อ ให้ขนนกมันเท่าควาย นี่เรียกขนนกกันเนี่ย วิงการเดียมเลวิโอซ่า เยี่ยมมาก ต่อไปก็เสา วิงการเดียมเลวิโอซ่า อุ๊ย ไม่มีสิทธิ์จะถาม วิงการเดียมเลวิโอซ่า เยี่ยมมาก อุ๊ย ขวดให้อ่ะ อ๋อ ขึ้นได้มาลิฟ วิงการเดียมเลวิโอซ่า อ๋อ นี่ เยี่ยมมาก ผ่านชั้นเรียนนี้แล้ว quest complete แล้วฮะ โอเค ก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน วิงการเดียมเลวิโอซ่าจริงด้วย กดชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ลืม subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณมาก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ